ครับทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีความพร้อมนะครับได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้โดยมีความพร้อมจัดที่สหกรณ์สุราษฎร์ธานีซึ่งขณะวันนี้ก็มีนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมาร่วมกิจกรรมประมาณ สี่พันสามร้อย คนนะครับแล้วก็เขาได้มีโอกาสมาติวกับท่านอาจารย์ซึ่งทางOSOTSPAจัดมาในวันนี้ซึ่งเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมีเทคนิคซึ่งมีโอกาสที่จะ เข้าสอบเพื่อศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาต่อไปOSOTSPAนั้นเป็นบริษัทซึ่งเป็นบริษัทมหาชนนะครับซึ่งได้ช่วยสังคมในทุกๆด้านด้านนี้ก็เป็นด้านการศึกษานะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ผมคิดว่าโครงการลักษณะอย่างนี้ก็คงจะต้องมีต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้ตอบแทนสังคมต่อไปครับ
วันนี้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็วันนี้ก็เตรียมเทคนิคหลักการจำง่ายๆในวิชาสังคมเพราะว่ารู้สึกจะได้เอาไปใช้ได้อย่างได้ผลครับ
ในกลุ่มเป้าหมาย สี่พัน กว่าคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ให้ความสนใจในเรื่องนี้เป็นพิเศษทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชกระบี่พังงาระนองและก็ชุมพรแนวความคิดในเรื่องของการที่จะตอบแทนสังคมนะครับแล้วก็ตรงประเด็นในเรื่องของการที่จะมุ่งพัฒนาคนให้โอกาสกับผู้ด้อยโอกาสในเรื่องการศึกษา
พัฒนาเด็กแบบองค์รวมจะได้เป็นเด็กที่เติบโตขึ้นมาเป็นกำลังของแผ่นดินที่สังคมต้องการนะคะ
ชาวโรงเรียนเวียงสะได้ความรู้ไปเยอะแยะเลยครับ
ที่อาจารย์สอนมาก็มีแต่เคล็ดลับดีๆมากที่สามารถนำใช้ในข้อสอบอะค่ะ
ก็ได้รู้จักเพื่อนๆต่างโรงเรียนอื่นด้วยค่ะ
ก็ขอขอบคุณมากค่ะสำหรับบริษัท OSOTSPA ค่ะ
ก็อยากให้ปีหน้ามีจัดขึ้นอีกค่ะ
ขอขอบคุณโครงการ OSOTSPA Road to University สองพันสิบ